I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เซาท์แฮมป์ตันรีบเอามาเตือนหงแดงว่าอย่ายุ่งกับนักเตะรายนี้ของพวกเขา ภายหลังที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันทวีตหาว่าคิดถึง จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดได้โพสต์ทวิตเตอร์ที่มีภาพของเขาถ่ายคู่กับแดนนี่อิงส์กองหน้าจอมถล่มประตูของเซาท์แฮมป์ตันพร้อมระบุข้อความว่า Mrs. This Man ที่แปลได้ว่าคิดถึงผู้ชายคนนี้ ภายหลังที่ทั้งสองคนนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งในแคมป์ทีมชาติอังกฤษและได้ทำการฝึกซ้อมร่วมกัน โดยหลังจากที่จอร์แดนแฮนเดอร์สันได้โพสต์ทวิตเตอร์ไปไม่นานบัญชีทวิตเตอร์ของสโมสรเซาท์แฮมป์ตันก็ได้มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นทันทีโดยทางเซาท์แฮมป์ตันก็ได้รีทวิตข้อความของจอร์แดนแฮนเดอร์สันและตอบกลับมาว่า Don't get any funny idea Jordan ซึ่งแปลได้ว่าเดี๋ยวคิดเชียวนะจอร์แดนมันเป็นไอเดียที่ไม่ขำโดยการรีทวีตตอบกลับของทางสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนั้นไม่ใช่การตำหนิหรือต่อว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันแต่อย่างใดแต่ความหมายของพวกเขาก็คือลิเวอร์พูลอย่ามายุ่งกับนักเตะของพวกเขาอีกเลยโดยเฉพาะแดนนี่อิงส์ โดยที่ผ่านมาทุกคนต่างก็รู้ดีนะครับว่าสโมสรเซาท์แฮมป์ตันโดนลิเวอร์พูลดูดนักเตะไปแล้วมากกว่า 6 คนในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นหนี้มากมายกับเซาท์แฮมป์ตันเพราะเหมือนกับว่าสโมสรที่ช่วยให้กับลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้โดยนักเตะที่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันมาสู่ลิเวอร์พูลในช่วงก่อนหน้านี้ได้แก่ซาดิโอมาเน่และเวอร์กิล ฟานไดค์และทั้งคู่ย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์และประสบความสำเร็จอย่างมากมายจนกลายเป็นนักเตะระดับโลกอยู่ในขณะนี้และอีก 4 คนที่เหลือได้แก่เดยัน โรบเรน อดัม ลาลาน่า ลิกกี้ ลัมเบิร์ส และนาธานีล คลายโดยทั้ง 4 รายหลังนะครับมีเพียงแค่เดยัน โรบเรนและอดัม ลาลาน่าเท่านั้นที่ใช้งานได้และเล่นเข้ากับการทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปดังนั้นนะครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะเข้าใจได้ว่าเหตุผลว่าทำไมทีมนักบุญจึงเฝ้าระวังสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นอย่างมากในตอนนี้โดยนักเตะรายเดียวที่ลิเวอร์พูลเสียคืนให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันในยุคของเจอร์เก้นคล็อปก็คือแดนนี่อิงซึ่งย้ายไปร่วมทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่ราคา 18 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 และนั่นอาจเป็นวิธีกล่าวคำขอบคุณของลิเวอร์พูลที่พวกเขายอมให้ดึงตัวนักเตะตลอดระยะเวลา 5 ปีและนี่เป็นการเตือนแบบเชิงขำๆของเซาท์แฮมป์ตันนะครับให้จอร์แดนแฮนเดอร์สันอยู่ห่างๆจากดาวยิงของพวกเขาจึงทำให้หลายคนอดที่จะอมยิ้มไม่ได้นะฮะ โดยลิเวอร์พูลมีแนวรุกที่แข็งแกร่งอยู่แล้วและมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ดาวยิงวัย 28 ปีกลับคืนสู่ถิ่นเมอร์ซีไซด์อีกครั้งนะครับ แต่กระนั้นแล้วแฟนๆลิเวอร์พูลจำนวนมากหรือแม้กระทั่งตัวผู้เล่นหงแดงคนอื่นๆเองก็อยากเห็นแดนนี่อิงส์กลับมาสวมเสื้อหงแดงอันโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอ้โหก็เป็นการแซวกันขำๆเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้แดนนี่อิงส์ก็ฟอร์มดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับก็เป็นตัวจริงภายในทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับและเป็นดาวซัลโวด้วยนะฮะโอ้โห กูรูยกลีอันสปูสเตอร์เหมาะสมกับดาบคู่ เจโชซิตนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดหาผู้เล่น มั่นใจว่าลีอันบูสเตอร์กองหน้าป้ายแดงของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเป็นส่วนผสมที่เข้ากันดีกับสโมสร หัวหอกในวัย 20 ปีย้ายไปค้าแข่งกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 23.5 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสโมสร ซึ่งทางกูรูลูกหนังอย่างโซซิสที่ปัจจุบันทำงานกับสโมสรอาชีพ 6 ทีม มั่นใจว่า เรียนสปูสเตอร์จะนำมาซึ่งสิ่งที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขาดหายไป เขาแตกต่างมากกับบรรดาผู้เล่นที่ก้าวขึ้นมาในปัจจุบันโซซิสกล่าว เขาไม่ใช่กองหน้าประเภทที่จะรอคอยโอกาสในกรอบเขตโทษเพียงอย่างเดียว เมื่อเขามองเห็นโอกาสในการทำประตู เขาจะพุ่งเข้าหาบอล เขาคือคนที่มองหาโอกาสในการทำประตูอยู่เสมอ และนี่เป็นองค์ประกอบที่เข้ากันในเกมของเขา และเป็นสิ่งที่ดาบคู่ขาดหายไปเรียนสปูสเตอร์ไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด คล้ายคลึงกับเดโฟที่มีจังหวะเร่งสปีดบอลที่รวดเร็ว แต่ไม่ได้เป็นคนที่เร็วจัดจ้านแบบนั้น ตัวจริงอยู่นี่บูบัตเคลมทำหน้าที่เป็นกุนซือแทนเจอร์เกนคล็อปมาตลอด 17 ปี เจโคบูบัตนะครับอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงถึงความหลังว่าเขาได้ทำหน้าที่แทนเจอร์เกนคล็อปมาตลอดทั้งเวลาที่อยู่ด้วยกันถึง 17 ปี เจโคบูบัตนะครับในวัย 56 ปี หลังมีปัญหากับเจอร์เกนคล็อปและแยกทางกันไปในปัจจุบันก็ได้กลายเป็นผู้อำนวยการกีฬาของดินาโมมอสโกทีมดังในลีกรัสเซียผมแฮปปี้กับลิเวอร์พูลกับแฟนบอลแต่ผมไม่รู้สึกอย่างนั้นกับเจอร์เกนคล็อปผู้ว่ากล่าวเมื่อถูกถามรู้สึกอย่างไรกับการที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกมาครอบครองได้ในรอบ 30 ปี ขณะเดียวกันนะครับเขาก็ยังกล่าวถึงสาเหตุไม่รับงานกุนซือหลังจากที่ออกจากแอนฟิลด์แม้มีเทียบเชิญมามากมายด้วยว่าผมทำงานตลอดกุนซือมาเป็น 17 ปีแล้ว ก็หมายถึงว่าทำหน้าที่เป็นกุนซือแทนเจอร์เกนคล็อปมาถึง 18 ปี ผมทำทุกอย่างเหมือนผู้จัดการทีมยกเว้นแค่ออกสื่อเท่านั้นในการให้สัมภาษณ์ ยังคงเป็นปริศนาต่อไปเจสโกบูวัตนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ทุกคนต่างก็ถามว่ายังไงและทำไมถึงแยกทางกับเจอร์เกนคล็อปแต่คนเราเมื่ออยู่ด้วยกันมานานถึง 30 ปีแล้วก็ยังเลิกกันได้เลย มันเป็นเรื่องปกติเจสโกบูวัตปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องราวเบื้องหลังในการอำลาตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแบบกระทันหันเมื่อปี 2018 แต่เขาก็ยอมรับในเชิงที่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกับเจอร์เกนคล็อปจนเป็นเหตุให้ตัดสินใจเช่นนั้น ซึ่งเบื้องลึกของเจสโกบูวัตอ้างว่าที่จริงหงแดงในชุดนี้ที่ประสบความสำเร็จมากมายจากการสร้างทีมของเขา เพราะเขาทำแทบทุกอย่าง แถมหลายคนก็พูดว่าบูวัตอิจฉาเป๊ปลินเดอร์ที่มีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อยๆภายในทีมชุดใหญ่ จนบดบังรัศมีของเขาก็อยู่ในข่ายนี้อีกด้วยเจสโกบูวัตนะครับที่เคยได้รับการขนานนามว่าเป็น The Brains ไม่ได้แยกทางกับบอสเพื่อไปรับงานเป็นกุนซือเอง และจนถึงทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้รับงานเป็นนายใหญ่ แต่รับบทเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้กับดินาโมมอสโกในลีกรัสเซีย มีเวลาเตรียมทีมน้อยอัลโดวันหงแดงพังอีกในเกมออกเยือนท็อฟฟี่สีน้ำเงิน จอห์นอัลดริดนะครับตำนานนักเตะของลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงความพ่ายแพ้ของหงแดงต่อแอสตันวิลล่าแบบหมดรูป2-7 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโดยบอกว่าเป็นความปราชัยที่เลวร้ายมากแถมยังมีเวลาเตรียมตัวในนัดต่อไปกับเอเวอร์ตันน้อยอีกต่างหากเพราะมีเกมทีมชาติมาคั่นกลาง ลิเวอร์พูลเลวร้ายมากนะครับอัลดริดแสดงความคิดเห็นในลิเวอร์พูลเอโคลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ละหลวมขณะที่วิลล่าเองก็เฉียบคมการเสียประตูแบบนั้นในตอนเริ่มอาเลียนจ่ายบอลพลาดมันเป็นบางสิ่งที่เห็นกันในฟุตบอลสมัครเล่นก็คือซันเดย์ลีกผมจำเรื่องช็อกได้ในช่วงปี 70 ที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนวิลล่าและโดนนำเละเทะไปถึง5-0 ในครึ่งแรกก่อนจะจบลงด้วยผลการแข่งขัน5-1 ในเช้าวันจันทร์ผมนั่งช็อกเลยกับผลการแข่งขันสิ่งที่แย่ที่สุดคือพวกเขาจะมีเกมเยือนในอีก2สัปดาห์ต่อไปก็คือเยือนเอเวอร์ตันถ้าไม่มีเกมทีมชาติมาคั่นพวกเขาก็ยังสามารถโฟกัสกับการซ้อมและปรับปรุงเพื่อเกมต่อไปได้แต่ตอนนี้มันเป็นเหมือนฝันร้ายเพราะนักเตะทุกคนจะมีเวลาพักเพียงแค่ 2-3 วันก่อนที่จะเตรียมตัวพบกับเอเวอร์ตัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 8 ตุลาคมนะครับช่วงนี้ข่าวของหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็น้อยนิดนึงนะครับเนื่องจากตลาดปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่ 5 นะครับโดยเหลือตลาดภายในประเทศจะปิดตัวลงวันที่ 15 นะครับก็ย้ายกันภายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นนะครับส่วนตอนนี้ข่าวน้อยลงครับเพราะว่ามีทีมชาติคั่นกลางนั่นเองนะฮะทำให้ข่าวสโมสรของลิเวอร์พูลของพวกเราณตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวที่น่าสนใจนะครับก็จะมีข่าวที่นักเตะลิเวอร์พูลของพวกเราอาจจะสุ่มเสี่ยงติดโควิด -19 นั่นเองนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับโดยนักเตะที่สุ่มเสี่ยงที่จะติดเพิ่มเติมนะฮะก็ล่าสุดก็จะมี บ๊อบโบนะฮะแอนดี้โรเบอร์สันซึ่งไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะเนื่องจากณตอนนี้ทีมชาติสกอตแลนด์ติดโควิด -19 ไปแล้วนะครับเข้าข่ายนะฮะคือ3คนแต่ติดจริงๆได้1คนนะครับก็ต้องโดนกักตัวไปแล้วถึง3คนนะครับอันนี้เริ่มมาระบาดหนักแล้วนะครับสำหรับโควิด -19 นะฮะถ้าหากเป็นเช่นนี้นะฮะอาจจะมีการ ปิดลีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนในลีกอิตาลีนี่ก็โอ้โหติดกันเยอะเลยทีเดียวนะครับก็รอติดตามนะฮะว่าจะมีวัคซีนออกมาตอนไหนนะฮะโอ้โหโคตรเบื่อเลยนะครับสำหรับโควิด -19 ทำให้การแข่งขันฟุตบอลของพวกเราเนี่ยลดความมันลงไปเลยนะครับแย่จริงๆชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is Heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together.